กว่า สิบ ปีกว่าฝ้ายจะได้เจอทิศทางที่ใช่ของชีวิต กับการปล่อยเครื่องได้เองครั้งแรก สวัสดีค่ะ ชื่อรชาโพประสะค่ะ ฝ้ายค่ะ ทำงานตำแหน่ง Safety Control ค่ะ หรือเจ้าหน้าที่ควบคุมความปลอดภัยในลานจอดค่ะ หลักๆเลยฝ้ายก็ให้ทัศนสัญญาณกับอากาศยานค่ะ หรือโบกเครื่องเข้าหลุมจอดค่ะ แล้วก็จะมีสื่อสารกับนักบินทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกค่ะ ก็จะมีการใช้ทักษะสัญญาณมือค่ะ หรือ hand signal ไว้สื่อสารกับนักบินค่ะ การทำงานเนี่ยก็จะมีการทำงานกับพี่ๆในหลาย ๆ ส่วนงาน การโบกอากาศยานเข้าหลุมจอด ก็เป็นงานที่ต้องใช้สมาธิมาก แล้วก็ต้องใช้ความมุ่งมั่นในการทำงานมาก ๆ ก็หลังจากที่เรียนจบนะคะ ได้ไปทำงานในหลาย ๆ ที่เลยค่ะ ในสนามบินเอ่ยคลังสินค้า จนช่วงโควิดตกงานค่ะ AOTGA เปิดรับสมัครเราก็ได้มาลองสมัครดู แล้วก็ได้เข้ามาทำที่ AOTGA พี่ๆทุกคนก็ให้การ support เราดีมากๆ ช่วยสอน train งานเราจนเราสามารถปล่อยอากาศยานได้ ปล่อยเครื่องได้ ใช้ภาษาสื่อสารกับนักบินได้ จากตอนที่เราเรียนเราไม่ได้ชอบเลย เราไม่มีความสุขกับการเรียนเลย ตอนฝึกงานได้ประสบการณ์เยอะมาก แต่ก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ชอบอยู่ดี แต่วันนี้ที่เราได้มาทำงานที่นี่เราก็ทำมันออกมาได้ มันเหมือนปลดล็อกปมในใจเราตลอดเกือบสิบปีที่ผ่านมานี่ได้เลยค่ะ วันนี้เหมือนเราได้ทำลายกำแพงตัวเอง มันทำให้เรารู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้นในทุกๆวันที่เรามาทำงาน มีโอกาสได้ปล่อยเครื่องของศิลปินที่เราชื่นชอบ มันเกินฝันจริงๆค่ะ ก็มีความรู้สึกว่างานที่เราทำอ่ะมันมีความหมายนะ มีคุณค่า หัวใจสำคัญของ AOTGA เลยก็คือผู้โดยสาร สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้เขาได้รับกลับไปก็คือความประทับใจของการเดินทางนี้ มันทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าถ้าเราตั้งใจเราใส่ detail ในการตั้งใจทำงานเข้าไป ผู้โดยสารก็จะได้รับความสุขกลับไปในการเดินทาง ความสุขของฝ้ายก็คือการได้เห็นเครื่องบินขึ้นลงอย่างปลอดภัยค่ะ แม้ว่าฝ้ายจะไม่ได้เห็นหน้าผู้โดยสารโดยตรงเลย แต่ก็มั่นใจว่ามันจะเป็นใบหน้าที่มีแต่รอยยิ้มอย่างแน่นอน นั่นก็คือความหมายของความสุขในทุกๆการเดินทางของฝ้ายค่ะ